เมื่อไหร่เจ้าพวกนี้จะฟาร์มเสร็จสักที ไม่ทันใจเลยแฮะ มันพอจะมีตัวช่วยไหนที่ทำให้เราฟาร์มเร็วแล้วก็ฟาร์มง่ายขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าอยากจะฟาร์มง่ายขึ้นและโหดขึ้นเนี่ย เราจะต้องมี game pass เป็นตัวช่วยนะ สนใจหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำดีๆเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักด้วยล่ะ ฮะ จริงอะร้านอะไรหรอ แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย <laughs> งั้นขอแนะนำให้รู้จักกับร้าน มารุช็อปบริการรับกด game pass map Anime Fighter Simulator รับกด game pass map Blox Fruits และผลปีศาจ map Blox Fruits อีกด้วย ยังไม่พอยังมีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass สุดจะถูกและคุ้มค่ามากๆ และทางมารุช็อปเนี่ยก็มี WEBSITE เปิดส่วนตัวให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปหาซื้อในส่วนของ game pass ต่างๆ และการเติม Robux ต่างๆ ได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ร้านมารุช็อปไว้ที่ใต้ description อย่าลืมไปใช้บริการร้านดีๆอย่างนี้กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน อายกก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Dollar Stand Club นั่นเอง
อะฮิอะฮิอะฮิ
ซึ่งเป็น map แนวโจโจ้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็น map ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาดูกันนะคะว่าเออไอเจ้า map นี้เนี่ยจะเล่นยังไงแล้วก็มันเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันด้วยนะคะ อืมโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการกดที่ start กันเลยแล้วกันเนาะโอเคกด start เข้ามาแล้วฮะอืมเฮ้ยบรรยากาศก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคอ่าอย่างแรกที่เห็นอยู่นะคะจะมีการ drop ในส่วนของโลกาก้า fruit กับ arrow ให้อยู่แล้วนั่นเองโอเคทำการเก็บสักครู่หนึ่งแล้วกันไหนดูซิอ๋อต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าไอ้เจ้า map Dollar Stand Club เนี่ยเหมือนจะได้ Inspiration Assets นะคะจาก map Abyssally Day นั่นเองโอเคนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เสียงรถอีกแล้วฮะต้องขออภัยด้วยมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองดูพวกระบบอะไรต่างๆกันดูหน่อยนะคะอย่างแรกเลยตรงหน้าต่าง จี ยู ไอ นะข้างบนเนี่ยจะมีเป็นเวลาแบบหน้าที่บอกเนาะตามด้วยชื่อผู้เล่นหรือว่าชื่อในเกมของเรานั่นเองทางด้านล่างนะคะจะมี Race Info เนาะเป็นเผ่าอะไรอย่างงี้นะคะตอนนี้คือเราเป็นเผ่ามนุษย์เนาะจะเป็นในส่วนของระดับ Tier Common นั่นเองโอเคนะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราดูดูตรง Change Log สิมีการมีการเพิ่ม Bootleg อัปเดตนะคะมีการเพิ่มสอง Stands เข้ามานั่นก็คือ Bootleg Platinum แล้วก็ Bootleg เอช จี โอ เอช นะคะโอเค New Item จะมี Arcane โอ้โหค่อนข้างจะเยอะเลยเดี๋ยวดูตรงแบงค์สิแบงค์เนี่ยจะสามารถสวมใส่ Item Storage ได้เป็นจำนวนหกช่องด้วยกันแล้วก็การที่เราเนี่ยจะสามารถเก็บ Stand Storage ได้ในแต่ละตัวต้องเสียเงินนะคะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน อีกช่องหนึ่งก็แบบค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเนาะคุณผู้ชมช่องที่สอง ห้าหมื่นห้าพัน ช่องที่สาม แปดหมื่นห้าพัน ช่องสุดท้ายจะเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้ เอ่อในส่วนของ setting เนี่ยจะมีการปรับตามประมาณนี้เลยนะคะ มีระบบ donate ด้วยสามารถ donate ได้โดยการซื้อ small support อะไรประมาณนี้ได้เลยฮะ โอเค หรือไม่ก็สามารถซื้อเป็นพวกแบบ Game Pass อะไรต่างๆได้ด้วยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยเหมือนจะมี เอ็น พี ซี Dio Brando อยู่ เราสามารถกดคลิกคุยได้ไหม ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คิดว่าจะเป็น <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นม็อบอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอทำการปัก arrow กันก่อนแล้วกันฮะ นี่แน่ปัก arrow สักครู่หนึ่ง โอเคฮะ โอ้โห Emerald Splash นะคะ เลือดของไอ้เจ้าดีโอเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง นี่แน่ นี่แน่แน่โอ้โห ค่อนข้างจะโจมตีแรงเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยว Emerald Splash โอเค กด C เป็นการ dash นะ น่าจะตายแน่เลย เอื้อ <laughs> ไม่น่าตีเลย ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบ Request เอ็น พี ซี อะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่เป็นไรฮะ ไหนดูซิเราได้ stand มาเป็นไอ้เจ้า Emerald Splash ออกมานะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวพาชมทัวร์บรรยากาศกันก่อน ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีสนามบอลนะคะ แล้วก็มีโลกาก้าฟรุตที่ drop ลอยจากน้ำมาด้วยอ่าตรงจุดสนามบอลตรงนี้เนี่ย ตรงนั้นคือตรงจุดที่เราเกิดตอนแรกนะคะจะมีไอ้เจ้าบอสดีโอ ตรงจุดนี้จะมีเป็นพวก dummy ซึ่ง dummy แต่ละตัวเนี่ยจะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ เออ ประมาณนี้เลย เราสามารถกดวิ่งอะไรได้ไหมอ่ะ มันจะไม่ได้นะคะ มีแต่ปุ่มแบบ dash อะไรประมาณนี้มากกว่า ปุ่มกลิ้งก็คือกด C นั่นเอง โอเค ตรงนี้จะมี scary untitled dummy ด้วยนะคะ เป็นไอ้เจ้าหน้าแซนส์มาแปะนั่นเอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อิกกี้เหรอ ว่าไงอิกกี้เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานเลย อิกกี้อยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปทำการดูตรงร้านค้าตรงนี้กันก่อน ตรงนี้จะมีเป็นแบบรูปปั้น น่าจะเป็นรูปปั้นเอ่อผู้สร้างหรือเปล่าคะไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมี shop นั่นเอง ซึ่ง shop นะคะจะมีหน้าตาประมาณนี้ <laughs> กับโปสเตอร์สุดอลังการนะคะไหนลองกดคุยดูสิ โอเค กดคุยได้นะคะ Shopman get อืม เดี๋ยวดูซิสามารถซื้ออะไรได้บ้าง จะสามารถซื้อเป็น arrow หรือลูกาก้าสามารถซื้อได้ฟรี ซอสนะคะสามารถอ่าซื้อได้ราคา หมื่นสามพันห้าร้อย Shiny Sword อยู่ที่ สามหมื่น Hamon อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ได้นั่นเองฮะ Travel อันนี้ไม่มั่นใจฮะ สามพันห้าร้อย Black Market Pass นะคะน่าจะเป็นแบบตั๋วแบบสำหรับ Black Market นะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน แล้วก็ Lucky Travel เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นั่นเองฮะ โอเค แล้วกดออกกดตรง close ตรงนี้ แล้วก็ตรงจุดนี้นะคะจะมี Among Us อยู่ตรงนี้นะคะ กดคุยได้ไหม Levian Sus แค่นี้เอง <laughs> โอเคอ่าเดี๋ยวดูซิตรงนี้จะมีรถ roller ของ ดี โอ ด้วยนะคะ เราสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่า ขึ้นไปได้นะคะ แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้จะมีเป็นโลงศพเนาะ อ่าเดี๋ยวขอทำการ re stand กันก่อนสิ อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า Stand เนี่ยมันมีกี่ skill ขอทำการลองดูกันก่อน อันนี้จะเป็นการกดคลิก แอล เอ็ม บี ปกติ skill E เป็นการโจมตีนะคะ skill R ก็ปล่อยได้เหมือนกัน skill T โอเค มีอย่างนี้นะคะ skill F มีคำพูดของคาคิวอิน Emerald Splash นั่นเอง skill G ไม่มี skill P นะคะ skill P เป็นการโพสท่าแทน เออ มาพร้อมกับเสียงเพลงด้วยแฮะ เอาดีๆ skill H ไม่มีนะคะ น่าจะแล้วแต่ Stand หรือเปล่า เอ่อคำพูดนี้เนี่ยเหมือน อ่าของคาคิวอินใช่ไหมเป็นภาพภาษาอังกฤษเนาะ อืม โอเค อันนี้มีอะไรข้างในนี้ไหมอ่ะ ไม่น่าจะมีนะคะ ตรงจุดนี้มีใครก็ไม่รู้ ลองกดคุยดูได้ไหม มันจะกดคุยได้นะเมื่อกี้อ่ะ เออ แต่อันนี้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชม เป็นใครก็ไม่รู้นะที่แทรกซึมอยู่ในก้อนหินก้อนนี้นะคะ โอเค เราจะลองไปสำรวจดูข้างบนกันบ้างดีกว่า ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีคนที่ใส่หน้ากากด้วยนะคะ คุณผู้ชมไหนลองกดคุยดูซิ โอเค มีในส่วนของเงินให้เราเก็บได้ด้วยนะคะ นี่แน่กดตัว M มีหรือเปล่า M อะไรเงี้ยมีนะคะคุณผู้ชม โอ้โห มันคือหน้าต่าง Abyssally Day ชัดๆเลยฮะ ไหนลองกดคุยดูซิ The Sovereign of Dawn นั่นเอง I am ฉันชื่อว่าบาเรนฮะ People เรียกเขาว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง The Sovereign of Dawn Special Man เป็นแบบบุคคลพิเศษหาเราเนาะก็ Let you sit down together Reroll your race อ๋อ คือถ้าเราเนี่ยมาทำการคุยกับคนนี้นะคะ จะเป็นการสุ่มเผ่าให้กับเรานั่นเอง จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สี่ ระดับนะคะ จะมี Common ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Uncommon สามสิบเปอร์เซ็นต์ระดับ Rare อีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระดับ Mythical อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะต้องใช้เงินนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ทุกครั้งในการสุ่มนั่นเอง โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวขอทำการลองสำรวจดูทางด้านบนให้มันเรียบร้อยกันก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรแบบไปคุยกันได้อีกหรือเปล่า โอเค ตรงจุดนี้จะมีคนที่ชื่อว่า Hexvier นั่นเองนะ ลองกดคุยดิ เฮ้ย ฉันเป็น useless เอ็น พี ซี หรือว่า เอ็น พี ซี ที่ไม่ได้ใช้แล้วนั่นเองฮะ อ้าวผมข้อความไปอย่างไวเลยค่ะคุณผู้ชม อ่านไม่ทัน <laughs> ตรงจุดนี้ไปไม่ได้แล้ว เฮ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ เหมือนมีอะไรบางอย่าง นี่ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอลองกดคุยดูหน่อยนะคะ จะมีโอ White Snake อืม โจทาระคุโจ what is around here ฉันได้ยินพลังงานบางอย่างจากโจทาระคุโจ Bring me his memories I can give you his strength เอ๊ะ เราเนี่ยอาจจะต้องทำอะไรกับเจ้าคุโจ หรือว่าไอ้เจ้าทาโร่สักอย่างหนึ่งแล้วต้องมาคุยกับไอ้เจ้าตัว White Snake นะคะ เออ ประมาณนี้มากกว่า เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันแต่ก่อนอื่นขอทำการ re stand ก่อนนะฮะ มาทำการกินโลกาก้า fruit แล้วก็ใช้ arrow ดูซิว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้มาเป็น Stand อะไรกันก่อนนะอะชึบ โอเค อ่ะสิ่งที่ได้มานั้นจะเป็นเจ้าตัว King Crimson นั่นเอง แสดงว่าไอ้เจ้าเกมนี้เนี่ยต้องมีกบอย่างแน่นอนฮะ แต่ไม่มั่นใจว่ากบเนี่ยมันจะเกิดออกมาตอนไหนเนาะ ส่วนคนนี้เนี่ยคือใครเอ่ย วอลเตอร์นะฮะ เซส เราเนี่ยต้องทำเร็วๆเดี๋ยวนี้ ทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าทำอะไร ตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็น โอ้โห เข้าไปได้นะคะ น่าจะเป็นเหล่าผู้สร้างทุกคนในเกมนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ โอเค ทำการเข้าแล้วก็ออกไปกันดีกว่า ในส่วนของบ้านเนี่ยเหมือนจะสามารถเข้าได้ทุกหลังเลยนะคะ อืม โอเค ตรงจุดนี้มีไหม มีอาจจะมีแบบไอเทมบางอย่างก็ได้ฮะ โอเค ตรงจุดนี้ไม่มีเนาะ เก็บไอเทมให้หมด มันจะมีเป็นโซนอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีแค่ตรงโซนนี้โซนเดียวเนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปทำการลองสำรวจดูตรงโซนอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะว่ามันมีอะไรให้เราเนี่ยอันนี้กันบ้าง ตรงบ้านตรงนี้มีสองชั้น เดี๋ยวนะ Glamrock Freddy Freddy ว่าไงมาอยู่ในตรงเนี้ย โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยค่ะเฟรดดี้ ก็คือถ้าเราไม่สังเกตดูดีๆเนี่ยก็คือแบบไม่เห็นเลยนะเนี่ย โอเค ก็เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้ข้างบนมี arrow ด้วยฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองมาดูตรงโซนนี้กันก่อน ตรงนี้จะเป็นโซนที่จะเต็มไปด้วย dummy นะคะ เออ แล้วก็ไอ้เจ้าไอเทมพวกนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็น prop เนาะ ตรงกลางเนี่ยไม่แน่อาจจะมีบอสหรือเปล่า อันนี้เป็นธงของไอ้เจ้าตัววาเลนไทน์ใช่ไหมฮะ เออ เป็นธงของไอ้เจ้าตัว Funny Valentine นะคะคุณผู้ชมของ ดี โฟร์ ซี นั่นเอง เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรบางอย่าง ขอทำการลองไปดูสำรวจสักนิดนึง แต่ขอทำการเปลี่ยน stand ได้ไหมคะ รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัว King Crimson มันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอะไม่มีกบอะไอชึบ นี่แน่ โอเค โอ้โห ได้มาเป็น Emperor กระโดดก็กระโดดไม่ได้ซะด้วยฮะ แต่ลองดูตรงนี้ซิ เหมือนจะมี เจ้าตัวอะไรอะมีปืนอันนี้ด้วยฮะ แล้วคือกระโดดไม่ได้ ไม่กอดลีกสักรอบหนึ่งขอ stand ที่มันกระโดดได้เหอะ จะได้แบบ stand jump ขึ้นไปนะฮะ โอเคมา ไหนลองกดคุยดูซิ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เป็นแรดหรือว่าหนูนะคะหกสองหกหนึ่งหก C หกหนึ่งหก E หกสามหกห้าหกสี่ น่าจะเป็นรหัสโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไอ้เจ้าหนูตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับปืนที่อยู่ข้างหลังของมันด้วยนะคะ ค่อนข้างจะพิเศษเลยค่ะไอ้เจ้าหนูตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีอีกคนนึงนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองทำการกดคุยดูแล้วกัน คนคนนี้เนี่ยคือใคร อืม ลองดูนะฮะ I see you found me ฉันเห็นว่านายเธอเจอฉัน You have come to right place.
My people desire fragments of the great old one. If you can manage to bring that to me, you may join us. I can guide you to his domain, but only when the time is right. Wait for me behind that. อันนี้คือยังค่อนข้างจะงงอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่มั่นใจว่ามันเนี่ยจะต้องให้ทำอะไรยังไงกันบ้างอะเออ อันนี้ค่อนข้างจะยังงงอยู่เนาะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไว้มาสำรวจกันทีหลังละกัน แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคือตอนที่เราเนี่ยทำการเกิดมานะคะเข้ามาเกมตอนแรก คือเหมือนเราเนี่ยจะเห็นว่ามันมีอีกเกาะตรงโซนหนึ่งอยู่ตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปสำรวจดูแล้วกันว่าไอ้เจ้าตรงเกาะนั้นเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะ อืม เอ่อ ทุกคนคือ <laughs> กระโดดขึ้นมาลอยแล้วมันมีบล็อกล่องหนอยู่ข้างบนนะคะ โอเค เดี๋ยวนะก่อนอื่นเนี่ยเราสามารถเอาเรือลำนี้แล่นไปได้หรือเปล่า ลองดูนะคะ กดตรงคลิกอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมลองดูนะคะคุณผู้ชม อ้าว แล้วมันจะไปเกาะนั้นยังไงอ่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะสังเกตเห็นหรือเปล่านะคะ ขอทำการเปิดภาพให้สุดละกัน เนี่ย มันจะเป็นเกาะที่จะเต็มไปด้วยโคลอสเซียมนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราเนี่ยจะต้องใช้บล็อกล่องหนในการ <laughs> อันนี้ไปหรือเปล่าฮะ ขอแป๊บนึงนะ โอเค โอเค ขอทำการปิดอันนี้ก่อน แต่อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือเพิ่งเห็นนะขอทำการลองกดคุยดูหน่อยนะฮะ Bulwark be careful อ่า ระวังด้วยล่ะ ไอ้เจ้าเด็กน้อย This place has to be the place of เดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวฮะ เดี๋ยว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  Emerald Special นี่แน่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว My God Skill up Emerald Splash คือไปเลย อะไรอ่ะ แล้วสิ่งนี้มันคืออะไร มันคืออะไรอะคุณผู้ชม อันนี้ ไม่รู้เลย เอาอีกแล้ว อู้ตีเจ็บซะด้วยตีเจ็บซะด้วย นี่นะ ตามด้วย skill ที่ นี่แน่ นี่แน่เดินไปเร็วๆสิ stand jump สักนิดนึงแล้วกัน นี่แน่เอมนี่แป๊บนึงนะฮะเฮ้ยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นอะไรตรงกลางหรือเปล่า เจอแล้วฮะ อะไรก็ไม่รู้อะเก็บดูดิ เป็นอะไรอะ Requiem Arrow หรอ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนอื่นโอ้โอเคค่ะคุณผู้ชม มันเราจะได้มาเป็น Beetle Arrow นะคะ สิ่งนี้ ว้าวใจเย็น ขอทำการเก็บไว้ในแบงก์กันก่อน ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าไอ้เจ้าตัว Beetle Arrow เนี่ยสามารถทำอะไรได้อะนะ โอเค แต่ว่าก่อนอื่น คิดว่าตายดีกว่านะคะคุณผู้ชม พวกนี้เนี่ยถ้าเราฆ่าได้เนี่ยน่าจะได้เป็นแค่เงินเฉยๆ แต่ว่าไอ้เจ้าตรงกลางเนี่ยเหมือนมันน่าจะต้องรอเวลา spawn นะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของอ่าไอ้เจ้าตัวนี้นะคะเออตีมาตีมาตายเลย เออ อ่ะ เรียบร้อยฮะ เกือบจะ reset แล้ว ก็คือน่าจะต้องทำการตีเจ้าตัวพวกนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันเนี่ยจะทำการเกิดไอ้เจ้าตัว Beetle Arrow เมื่อกี้เนาะ โอเค อันนี้ก็คือได้มาแล้วนะคะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเอาไว้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราเนี่ยขอทำการลองไปตรงอีกเจ้าเกาะอีกเกาะหนึ่งก่อน ยังไม่ได้ไปดูเลยว่ามันไปยังไงแล้วมันมีอะไรบ้างอะนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวขอทำการเหยียบบนน้ำได้ อ้าว มันก็แสดงว่าเราก็ไปตรงน้ำได้ดิใช่ไหม ไม่ได้แฮะ มันมีบล็อกล่องหนนะคุณผู้ชม อาจจะต้องทำการกระโดดตั้งแต่ตรงนี้ ไม่ได้แล้วอ่ะ เออ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไปไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไว้ อืม ข้อหลังแล้วกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของไอ้เจ้า map ที่มีชื่อว่า Dollar Stand Club นั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็เป็น map ที่น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Abyssally Day แบบจริง ๆ จังๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็ใครที่อยากจะมาลองดูก็ลองมาดูกันได้เลยฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อืม โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่าน กันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม